สวัสดีท่านผู้ชมทาง theREPUBLIC ทุกท่านนะครับเราอยู่ที่บริเวณด้านหน้า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้กลุ่มทะลุฟ้านะฮะท่านผู้ชมฮะ นำหนังสือนะครับจะเข้ายื่น กับ ทางผบตร.นะฮะท่านผู้ชมฮะเกี่ยวกับกรณีการเข้า สลายการชุมนุมบริเวณถนนดินสอและส่งผลให้มี ผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บนะฮะท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทาง theREPUBLIC ทุกท่านนะฮะ วันนี้วันที่ 24 นะครับ พฤศจิกายน 2565 นะครับสดๆนะฮะจากถนนพระรามที่ 1 นะฮะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe theREPUBLIC ด้วยนะครับ สวัสดีคุณวันดีสวัสดีคุณเต้เต้ด้วยนะครับ ด้านหน้าที่ท่านผู้ชมรับชมอยู่เนี่ยจะเป็น เจ้าหน้าที่นะครับที่มาดูแลความสงบเรียบร้อยนะฮะบริเวณถนนพระรามที่ 1 ด้านหน้าของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะท่านผู้ชมฮะ
เราก็จะไม่กลับใช่ไหมครับ เราจะต้องการเราเพียงต้องการข้อเรียกร้องใช่ไหมครับ
ซึ่งณขณะนี้นะฮะมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะฮะถ้าผม จำไม่ผิดนะท่านผู้ชมฮะได้เข้าไป เป็นตัวแทนในการยื่นหนังสือเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะท่านผู้ชม
แต่การประชุมเอเปกครั้งนี้มีเพียงแค่ผู้นำ
สวัสดีคุณฉัตรด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทาง Facebook และก็ YouTube ทุกท่านนะฮะณขณะนี้ฝนก็เริ่มที่จะตกโปรยปลายลงมาบริเวณ ถนนพระรามที่ 1 แล้วนะท่านผู้ชม
ไม่มีภาคประชาชน
หน้าจิมันไม่เกี่ยว
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณหน้าของสตช.นะฮะหรือว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะท่านผู้ชมครับ สำหรับบริเวณด้านหน้านะฮะท่านผู้ชมจะเป็นแยกราชประสงค์นะครับเดี๋ยวซ้ายก็จะไปบริเวณด้านหน้าของห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับส่วน เลี้ยวขวามือก็จะไปออก สีลมนะฮะท่านผู้ชมถนนสีลมนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตข้ามไปอยู่ฝั่งใต้สกายวอล์กสักครู่นะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าณขณะนี้ฝนตกโปรยปลายลงมาแล้วนะฮะ
ได้มีการสลายการชุมนุม
ตอนนี้ทางกลุ่มทะลุฟ้านะฮะก็ได้เข้าไปยื่นหนังสือบริเวณภายในของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวรอ การแถลงของกลุ่มทะลุฟ้านะครับว่า ในการยื่นหนังสือนี่มีความเรียบร้อยอย่างไรบ้างนะท่านผู้ชมฮะตอนนี้ฝนเริ่มที่จะตกหนัก ลงมาเรื่อยๆแล้วนะท่านผู้ชมฮะ สวัสดีคุณไพลินด้วยนะครับเมื่อสักครู่ผมขับรถผ่านมาบริเวณแยก ราชเทวีแล้วก็พญาไทนะท่านผู้ชมฮะบริเวณ แยกราชเทวีและพญาไท ฝนตกแล้วนะแต่ว่าพื้นที่บริเวณแยกราชประสงค์เนี่ยเพิ่งจะตกนะท่านผู้ชม สำหรับพื้นที่ถนนพระรามที่1แห่งนี้นะฮะท่านผู้ชมก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะดูแลความเรียบร้อยตลอดระยะทางนะฮะตั้งแต่บริเวณแยกราชประสงค์ยาวไปจนถึง บริเวณด้านหน้าของห้างมาบุญครองเลยนะฮะท่านผู้ชม
แสดงรูปภาพการสลายการชุมนุมในครั้งนี้ พี่น้องหันหน้ามาทางนี้ เพื่อสื่อสารลูก ว่ามีการสลายการชุมนุม
นี่นะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นภาพของร่องรอยการถูกกระสุนยางนะท่านผู้ชม มาแล้วใช่ไหมพี่ออกมาแล้ว เดี๋ยวผมถ่ายครับได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่นะท่านผู้ชมฮะนี่นะฮะเป็นการใช้ปืนนะฮะ เป็นปืนยิงกระสุนยางนะท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะท่านผู้ชมฮะในเหตุการณ์สลายการชุมนุมในครั้งที่ผ่านมานะท่านผู้ชมฮะ นี่นะท่านผู้ชมฮะนี่ก็จะเป็นภาพเหตุการณ์นะฮะท่านผู้ชมฮะนี่จะเป็นนักบวชนะฮะหรือที่บ้านเราเรียกว่าพระนะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมฮะ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะตอนนี้ฝนก็เริ่มที่จะโปรยปลายหนักลงมาแล้วนะท่านผู้ชมครับ
ภาครัฐนี้เปิดเผยรายชื่อในการปฏิบัติงานทุกครั้ง
สำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มทะลุฟ้านะฮะท่านผู้ชมคือข้อที่1นะสตช.ต้องรับผิดและขอโทษนะฮะ2ต้องชดใช้ค่าเสียหาย3ต้องเปิดเผยเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะฮะ ในวันที่เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมในครั้งที่ผ่านมานะฮะท่านผู้ชมฮะ สวัสดีท่านผู้ชม คุณไผ่จตุพัฒน์นะฮะท่านผู้ชมฮะสวัสดีครับโอปอครับ
ณตอนนี้ตัวแทนของเราได้ออกมาแล้ว
ตอนนี้ตัวแทนออกมาแล้วนะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวคาดว่าน่าจะมีการแถลงนะท่านผู้ชม
ตอนนี้ตัวแทนของเราได้ออกมาแล้วนะครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเรามาดูพี่ไผ่แถลงการครับแถลงข่าว
รอครับพี่น้องครับพวกเราก็วันนี้นะครับที่พวกเรามายื่นหนังสือนะครับหลังจากกรณีการที่ใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุในการสลายนะครับวันที่ 18 นะครับก็พวกเรานะครับมีข้อเรียกร้อง 3 ข้อนะครับ 1 ตชดต้องรับผิดชอบสตชต้องรับผิดชอบกับ กรณีที่เกิดขึ้นนะครับข้อ 2 ให้ชดใช้ค่าเสียหายนะครับข้อ 3 ก็ ต้องเปิดเผยชื่อเจ้าที่ปฏิบัติงานนะครับเพื่อลดความรุนแรงในครั้งต่อไปนะครับในวันนี้นะครับที่พวกเรามานะครับเราได้คุยกับท่านรองผบ.ตร.นะครับแล้วก็มีตำรวจอีก3นายนะครับก็มานั่งคุยด้วยกันนะครับก็เป็น วงเล็กๆนะครับซึ่งเบื้องต้นเนี่ยทางตำรวจนะครับทางรอง ผู้บัญชาการตำรวจนะครับก็รับปากประสานงานนะครับประสานงานกับ ผู้บัญชาการตำรวจนะครับว่าจะรับผิดชอบเขาบอกว่าจะรับผิดชอบทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งผู้ชุมนุมแล้วก็ตำรวจนะครับในส่วนข้อที่2ในเรื่องชดใช้ค่าเสียหายนะครับก็จะให้รวบรวมนะครับค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วเขาจะตั้งคณะกรรมการนะครับเขาบอกว่าเป็นข้าราชการเป็นระบบข้าราชการเนาะมันจะต้องตั้งคณะกรรมการนะครับเรื่องเบิกเรื่องไหนครับ ส่วนข้อ3นะครับเป็นมาตรการเรื่อง หลักการที่ปกปิดนะครับการปกปิดเนี่ยวันนี้เราก็ได้อธิบายไปด้วยข้างในนะครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนแชร์ด้วยว่าพูดข้างในยังไงนะครับเรื่องการปกปิดนะครับ
ครับ ครับคือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะครับมันเป็นคำสั่งทางปกครองนะครับเนาะไอ้คำสั่งทางปกครองเนี่ยมันคือการใช้อำนาจตามกฎหมายที่บัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับซึ่งการใช้อำนาจนี้อาจจะไปก่อให้เกิดสิทธิ์หรือไปกระทบ ถึงสิทธิ์ของคนภายนอกนะครับซึ่งคำว่าใช้อำนาจโดยเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้แหละครับมันจำเป็นที่จะต้องมีการยืนยันว่าใครเป็นคนใช้อำนาจทางมหาชนนี้นะครับซึ่งมันจะแตกต่างกันกับเสรีภาพของบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับเพราะนี่มันเป็นอำนาจรัฐนะครับคนที่ใช้อำนาจรัฐจะต้องแสดงตัวนะครับต้องมีเครื่องแบบต้องติดป้ายชื่อต้องติดป้ายหน่วยงานนะครับรวมไปถึงต้องมีการเปิดเผยนะครับรายชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานนั้นด้วยนะครับ การเปิดเผยชื่อเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้ นะครับเกิดการตรวจสอบนะครับทั้งภาคประชาชนเอ่ยทั้งการฟ้องคดีบนศาลเอ่ยก็ดีนะครับซึ่ง สิทธิ์เหล่านี้นะครับมันเป็นสิทธิ์ทางประชาธิปไตยครับเอาไว้ตรวจสอบการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐว่าเป็นการใช้อำนาจที่ถูกกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับกระทำการรุนแรงเกินกว่าเหตุหรือไม่พอเหมาะพอควรแก่เหตุหรือไม่ต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งได้อธิบายเรื่องนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้น
การปกปิด
การทำงานของเจ้าหน้าที่ ที่มีนิติสัมพันธ์ต่อประชาชนเนี่ยครับต้องไม่มีการปกปิดนะครับทุกอย่างต้องเปิดเผยและต้องตรวจสอบได้ครับผม
การปกปิดมันนำไปสู่อะไรครับ
การปกปิดมันนำไปสู่ภาวะนิรนามซึ่งมันเป็นการเป็นบ่อเกิดของการใช้กำลังความรุนแรงและความก้าวร้าวทั้งมวลครับ
ครับ
ครับเราจะเห็นได้จากนะครับการที่พอเป็น นิรนามนะครับเราก็สามารถทำในสิ่งที่สามัญสำนึกหรือสิ่งที่เราอันนี้ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันที่ 18 นะครับจะต้องไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับมันคือความสูญเสียนะครับแล้วมันก็คือการที่ใช้อำนาจนะครับอำนาจใช้ความรุนแรงโดยที่ตัวเองเป็นตัวแทนของรัฐกินภาษีประชาชนนะครับแล้วมองประชาชนเป็นศัตรูผมคิดว่าเรื่องนี้จะได้พูดคุยกันอีกนะครับแล้วก็เรื่องนี้นะครับเราได้ไปยื่นต่อ สหประชาชาตินะครับUN แล้วก็องค์กรสิทธิต่างๆนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้ ต่างประเทศนะครับต่างชาติก็สนใจแล้วก็จับตามองเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเขาก็มีการเตือนนะครับเรื่องการใช้ความรุนแรงของ การสลายการชุมนุมที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่3นะครับที่ประชาชนเสียดวงตาดังนั้นแล้วนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ที่พวกเรามานะครับสามข้อเรียกร้องนี้ดังนี้พวกเราก็ได้คุยนะครับยืนยันกับพี่น้องทุกท่านว่าได้คุยแล้วก็จะมีการรับผิดชอบกับกรณีที่เกิดขึ้นนะครับจะมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อ ออกมาชดใช้ค่าเสียหายนะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีการพูดคุยกันมีคณะกรรมการพูดคุยกันเพื่อหาทางออกนะครับในการแก้ไขปัญหาในการปฏิบัติงานหน้างานนะครับในการที่ปกปิดชื่อในการที่ การสลายการชุมนุมที่รุนแรงหรือแม้แต่การไม่ปฏิบัติตามกฎสากลในการยิงวิถีอันตรายนะครับไม่ได้ยิงวิถีข้างล่างนะครับ ดังนั้นนะครับวันนี้นะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับติดตามแล้วก็ให้กำลังใจพายุนะครับตอนนี้พายุก็ได้รับการผ่าตัดท่อน้ำตานะครับเมื่อวานนะครับตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่นะครับแล้วก็ พายุก็อยู่โรงพยาบาลตำรวจใกล้ๆนี่เองนะครับอยากให้ทุกคนติดตามและให้กำลังใจแล้วก็ออกมาเรียกร้องช่วยกันนะครับกรณีที่ เรียกร้องคืนความเป็นธรรมให้กับพายุนะครับวันนี้ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากครับพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกคนแทนพายุนะครับขอบคุณที่มาด้วยกันในวันนี้นะครับ ถ้าผมพูดคำว่าเอเปกเลือดให้พูดคำว่า เอเปกเลือด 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 ขอบคุณพี่น้องทุกคนมากนะครับวันนี้นะครับพวกเราก็จะกลับกันแล้วนะครับวันนี้พวกเราจะยุติการชุมนุมเพียงแค่นี้นะครับวันนี้เราได้ข้อเรียกร้องตามที่เรามานะครับหนังสืออีก 15-30 วันเราจะมาเอาหนังสือที่เป็นลายลักษณ์อักษรอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับก็ให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับแล้วก็รอติดตามดูการเคลื่อนไหวของพวกเราในเพจทะลุฟ้านะครับขอบคุณทุกคนมากครับ
โอเคนะฮะ
เอเปกเลือด เอเปกเลือด เอเปกเลือด
อ่ะโอเคท่านผู้ชมฮะ
โอเค วันนี้ก็เข้าไปยื่นหนังสือเป็นที่เรียบร้อยนะฮะสามข้อเรียกร้องนะครับ ก็
คิดว่าต้องมีครับประชาชนก็เข้าไปมีส่วนร่วมครับตอนนี้ผมคิดว่า
อ่ะเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเราจะได้ไปนั่งคุยกับ สถานทูตอีกทีนะครับกำลังนัดวันกันอยู่หลังจากที่เราไปยื่นครับผมว่าเขาก็กังวลกับเรื่องมาตรการเรื่องนี้อยู่ครับ ครับผมคิดว่าต้องมีส่วนร่วมในเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นปัญหาเนาะคือมันเป็นปัญหาว่าเราไม่มีเราถ้าคุณจะทำหน้าที่โดยการสลายการชุมนุมอะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นมันใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุนะครับการที่พายุเนี่ยการคนอยู่แล้วหันมาแล้วยิงที่ตาพายุแล้วกระทืบซ้ำนะครับ หรือแม้แต่การที่จับทุกคนไปแล้วก็มีการกระทืบกระทืบกระทืบนะครับอันนี้คือมันมองประชาชนเป็นศัตรูแล้วนะครับแล้วก็ ใช้ความรุนแรงใช้อารมณ์มีการยั่วยุประชาชนผมคิดว่าอันเนี้ยมันเกินขอบเขตของกฎหมายเนาะถ้าจะบอกว่าประชาชนผิดหรืออะไรไม่ตามข้อตกลงอะไรก็ใช้กฎหมายก็ว่ากันไปนะครับอันนี้มันเกินกว่าเหตุนะครับดังนั้นผมคิดว่าเราต้องช่วยกันไม่ให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอีกนะครับอันนี้คือผมคิดว่าครั้งที่3มันชัดเจนแล้วว่ามันไม่ใช่ชุลมุนมันคือความตั้งใจของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ โอเคครับ
ครับ
ขอติดตามการเคลื่อนไหวที่เพจทะลุฟ้าครับทุกท่าน
โอเคท่านผู้ชมฮะก็เป็นการแถลงของคุณไผ่จตุพัฒน์นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่ายุติการชุมนุม
สำหรับสิ่งที่กลุ่มทะลุฟ้าต้องการนะฮะท่านผู้ชมฮะก็คือ1นะฮะให้สตชเนี่ยต้องรับผิดชอบและก็ขอโทษนะฮะ2ต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วก็3นะฮะเปิดเผยรายชื่อเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะฮะท่านผู้ชมครับในวันที่เกิดเหตุการณ์สลายการชุมนุมนะฮะท่านผู้ชมครับ
ก็ได้เสร็จสิ้นกิจกรรมการยื่นหนังสือข้อเรียกร้อง
สำหรับคุณไผ่นะฮะก็มีการย้ำนะฮะท่านผู้ชมฮะให้
ก็รับเอาไว้นะครับ
พี่น้องประชาชนนะฮะติดตามความคืบหน้านะฮะสำหรับ
พอดีครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าฝนหยุดจังหวะ
การ ติดตามนะฮะ
ก็ส่งพี่น้องขึ้นรถกันก่อนนะครับเรามาจะสรุป
สำหรับการติดตามการยื่นหนังสือนะครับท่านผู้ชมฮะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินขอยุติการรายงานสดเพียงเท่านี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe theREPUBLIC ด้วยนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ